เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ทำงานสุจริตมาทั้งชีวิต แต่วันหนึ่งอดีตสามีและภรรยาใหม่ไฮโซ กลับจ้างคนมากลั่นแกล้งให้เธอตกงาน แล้วพยายามดึงลูกไปอยู่ด้วย เพื่อสร้างภาพลักษณ์หาเสียง โดยไม่รู้เลยว่า เธอแอบเก็บหลักฐานความลับที่ทำให้ทั้งคู่พังได้ในคืนเดียว เธอชื่อริน อายุ 40 ต้นๆ หน้าตาไม่เด่น แต่แววตาแข็งแรงแบบคนที่ผ่านอะไรมาเยอะ รินเลี้ยงน้องข้าวหอมลูกสาววัย 10 ขวบด้วยตัวคนเดียวมาหลายปี หลังแยกทางกับภพ อดีตสามีที่ทิ้งไปมีชีวิตใหม่กับผู้หญิงที่สังคมเรียกว่าไฮโซ คุณดารา รินไม่ได้อยากชนะใคร เธอแค่อยากให้ลูกได้กินอิ่ม ได้เรียนดี และมีบ้านเล็กๆ ที่ไม่ต้องกลัวใครมาเขย่าให้พัง เธอทำงานเป็นหัวหน้ากะในโรงแรมย่านธุรกิจ งานหนักแต่มั่นคง รายได้พอให้ลูกเรียนพิเศษนิดหน่อย พอให้แม่ลูกได้หายใจโล่งในแต่ละเดือน และรินคิดว่าชีวิตมันคงจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาทำให้เธอแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง วันนั้นโรงแรมมีงานสัมมนาใหญ่ ผู้บริหารจากบริษัทดังมาพักหลายสิบห้อง รินต้องคุมความเรียบร้อยตั้งแต่เช้าถึงดึก เธอเดินตรวจล็อบบี้ พนักงานใหม่สองคนกำลังยืนเกร็งอยู่หน้าเคาน์เตอร์ พนักงานใหม่บอกว่า พี่รินคะ มีแขกบอกว่ามีคนฝากของไว้ให้พี่ค่ะ รินถามว่าฝากของให้พี่ ใครฝาก พนักงานใหม่ตอบว่า เขาบอกชื่อไม่ได้ค่ะ บอกแค่ว่าคนรู้จักเก่า รินรับถุงมาเปิดดู ด้านในเป็นซองเอกสารบางๆ กับแฟลชไดรฟ์หนึ่งอัน เธอรู้สึกเสียวสันหลังโดยไม่มีเหตุผล เธอไม่ได้เปิดตอนนั้นเพราะงานเยอะ แต่พอเลิกกะ เธอกลับห้องพักพนักงาน เปิดซองออก ข้างในเป็นภาพถ่าย ภาพที่ถูกจัดมุมให้เหมือนเธอรับเงินจากแขกต่างชาติ ภาพต่อเนื่องหลายใบ เหมือนหลักฐานการรับสินบน ทั้งที่เธอไม่เคยทำ รินพูดว่า นี่มันอะไร เธอรีบเปิดแฟลชไดรฟ์ในคอมเครื่องเก่า ภายในเป็นไฟล์วิดีโอสั้นๆ มีเสียงคนพูดเหมือนอยู่ในมุมอับของโรงแรม เสียงผู้ชายพูดว่า เรียบร้อยนะพี่ เดี๋ยวส่งให้ฝ่ายบุคคล พรุ่งนี้เช้าเขาก็ขอให้เธอออกไปเอง รินฟังแล้วหัวใจหล่นวูบ เพราะเสียงนั้นเธอจำได้ เป็นเสียงผู้ชายคนหนึ่งที่เคยมาเดินวนแถวโรงแรมหลายวัน เป็นคนที่ชอบถามทาง ถามห้องประชุม เหมือนมาเป็นแขกแต่ไม่เคยเช็คอิน และตอนนั้นเอง รินเริ่มเข้าใจว่าเธอกำลังถูกจัดฉาก พอรู้ความจริงแค่นี้ รินยังไม่ทันตั้งตัว แต่เช้าวันถัดมา นรกของเธอเพิ่งเริ่มต้น ฝ่ายบุคคลเรียกเธอเข้าห้องประชุมเล็ก ผู้บริหารโรงแรมก็นั่งอยู่ด้วย สีหน้าเคร่ง
รินมีเรื่องร้องเรียนเข้ามาพร้อมหลักฐานหลายอย่าง เราจำเป็นต้องให้เธอขอให้ออกไปก่อนจนกว่าจะตรวจสอบเสร็จ คำว่าขอให้ออกไปมันสุภาพ แต่สำหรับคนหาเช้ากินค่ำมันเหมือนพื้นหายไปใต้เท้า รินถามว่า หนูขอดูหลักฐานได้ไหมคะ หนูไม่เคยทำแบบนั้นเลย ฝ่ายบุคคลเลื่อนแฟ้มให้ดู เป็นภาพถ่ายชุดเดิม วิดีโอเสียงชุดเดิม และมีคำให้การจากพนักงานใหม่สองคน ว่ารินรับซองจากแขกจริง รินหันไปมองเด็กสองคนนั้น เด็กก้มหน้าไม่สบตา รินพูดว่า หนูไม่เคยรับเงินจากใคร ใครทำแบบนี้กับหนู ฝ่ายบุคคลบอกว่า ริน เธอเป็นคนเก่ง แต่เรื่องนี้กระทบชื่อเสียงโรงแรม เราต้องทำตามขั้นตอน รินเดินออกจากห้องประชุมเหมือนคนไร้เงา วันนั้นเธอไม่กล้าบอกลูกตรงๆ แค่บอกว่าแม่หยุดงานชั่วคราว แล้วฝืนยิ้มให้ลูกกินข้าว แต่ในหัวเธอมีคำเดียววนไปวนมา ใครทำ และคำตอบมาเร็วเกินกว่าที่เธออยากรู้ คืนนั้นรินได้รับสายจากเบอร์แปลก ปลายสายพูดว่า สวัสดีค่ะคุณริน ดิฉันดารานะคะ ภรรยาคุณภพ รินนิ่งไป ไม่ได้ยินชื่อนี้มานาน แต่พอได้ยินอีกครั้ง เหมือนมีมือมาบีบคอ ดาราพูดว่า ได้ข่าวว่าที่ทำงานมีปัญหาหรอคะ น่าเห็นใจจัง รินกำโทรศัพท์แน่นแล้วพูดว่า คุณโทรมาทำไม ดาราพูดว่า ก็อยากคุยเรื่องข้าวหอมค่ะ เด็กผู้หญิงน่ารัก โตขึ้นต้องมีอนาคตดีๆนะคะ ถ้าอยู่กับคนที่พร้อม รินเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วพูดว่า ลูกอยู่กับแม่มาตลอด แม่ก็พร้อมในแบบของแม่ ดาราพูดว่า พร้อมเหรอคะ แต่ตอนนี้คุณไม่มีงานแล้วนี่นา ประโยคนั้นเหมือนตบหน้าทั้งที่ไม่ได้ยกมือ รินเข้าใจทันทีว่าเรื่องงานไม่ใช่อุบัติเหตุ รินถามว่า คุณอยากได้ลูกไปเพื่ออะไร ดาราพูดว่า เพื่ออนาคตเด็กค่ะ และเพื่อภาพครอบครัวที่อบอุ่น คนชอบดูเรื่องแบบนี้นะคะ เวลาไปทำกิจกรรมสังคม มีเด็กน่ารักน่ารักยืนข้างๆ มันดูดี คำว่าดูดีทำให้รินมือสั่น เธอไม่ใช่คนโง่ เธอรู้ว่าดารากำลังจะใช้ลูกเธอเป็นเครื่องประดับ รินพูดว่า คิดดีๆนะคะคุณริน ถ้าคุณดื้อชีวิตคุณจะยิ่งลำบากกว่านี้ สายกลับไป รินนั่งนิ่งอยู่บนเตียง เหมือนอากาศในห้องหายไปครึ่งหนึ่ง และนี่คือจุดเริ่มต้นของนรกบนดิน วันต่อมารินไปสมัครงานที่โรงแรมอีกแห่งในย่านเดียวกัน เธอแต่งตัวเรียบร้อย ถือแฟ้มประวัติแน่นเหมือนถือความหวังใบสุดท้าย เจ้าหน้าที่บอกว่า ประสบการณ์ดีมากค่ะ เดี๋ยวขอตรวจสอบประวัติจากที่เก่าก่อนนะคะ รินยิ้มแล้วพูดว่า ได้ค่ะ เธอกลับบ้านรอ แต่เย็นนั้นโทรศัพท์ดัง ปลายสายพูดว่า ขอโทษนะคะคุณริน ทางเราอาจไม่สะดวกรับเข้าทำงานค่ะ รินใจหายแล้วถามว่า เพราะอะไรคะ
มีคนให้ข้อมูลว่าคุณมีประเด็นเรื่องความซื่อสัตย์ค่ะ รินพูดไม่ออก เธอเริ่มเห็นภาพแล้วว่าใครกำลังลากเธอให้จม แต่ยังไม่จบ อีก2 วันถัดมา ผู้ปกครองในห้องเรียนข้าวหอม เริ่มมองรินแปลกๆ ครูประจำชั้นเรียกคุยแบบสุภาพ คุณรินคะ มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งติดต่อมา บอกว่าเป็นญาติของข้าวหอม อยากขอเอกสารเกี่ยวกับการย้ายโรงเรียน รินสะดุ้งถามว่า ใครคะ เขาบอกชื่อคุณภพค่ะ และมีผู้หญิงอีกท่านมาด้วย แต่งตัวดีมาก พูดนิ่มๆ รินบอกว่า ครูอย่าให้เอกสารนะคะ ถ้าจะย้ายต้องคุยกับดิฉันก่อน ครูตอบว่า ค่ะ แต่เขาทิ้งนามบัตรไว้ บอกว่าถ้าคุณรินสะดวกให้ติดต่อ
รินรับนามบัตรมา มือเธอแข็งแต่ทั้งฝ่ามือ บนนามบัตรเขียนชื่อ ดาราวิไลวัน และตำแหน่งในมูลนิธิหนึ่ง พร้อมสโลแกนสวยหรู เรื่องครอบครัวและเด็ก รินเดินกลับบ้าน เหมือนเดินกลางแดด แต่กลับหนาว เธอถูกทำให้ตกงาน ถูกใส่ร้ายจนสมัครงานไม่ได้ และกำลังจะเกิดขึ้นตรงหน้า ลูกกำลังจะถูกแย่งไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาทำให้รินรู้ว่า เขาไม่ได้อยากได้ลูก เขาอยากทำให้เธอไม่มีอะไรเหลือ คืนนั้นพบมาหาที่หน้าห้องเช่าของริน เขาใส่เสื้อเชิ้ตดีๆ นาฬิกาแพงๆ กลิ่นน้ำหอมที่รินไม่คุ้น เขายืนเหมือนคนมีอำนาจ ทั้งที่เมื่อก่อนเคยยืมเงินรินซื้อข้าว ริน เรามาคุยกันดีๆ ดาราอยากช่วยข้าวหอม จริง ๆ นะ รินมองหน้าอดีตสามีแล้วพูดว่า ช่วย หรือเอาไปโชว์ อย่าพูดแบบนั้น ดาราเป็นคนดี รินหัวเราะแห้งแล้วพูดว่า คนดีที่โทรมาบอกว่า ถ้าฉันดื้อชีวิตฉันจะลำบาก ริน เธอก็รู้ ตอนนี้เธอไม่มีงาน เธอจะเลี้ยงลูกไหวหรอ รินกัดริมฝีปากแล้วพูดว่า ฉันเลี้ยงไหวมาตลอด ตอนที่นายไม่มีอะไร ฉันก็ยังเลี้ยงไหว มันไม่เหมือนเดิมแล้ว ฉันมีหน้าที่ มีภาพลักษณ์ ต้องทำงานสังคม รินจ้องแล้วพูดว่า ภาพลักษณ์สำคัญกว่าลูกหรอ ฉันเป็นพ่อ พ่อที่หายไปหลายปี แล้วกลับมาเพราะจะลงพื้นที่หาเสียงน่ะหรอ พบหน้าเสีย เหมือนคำพูดแทงถูกจุด เขาหันไปมองในรถที่จอดอยู่ ดารานั่งอยู่เบาะหลัง กระจกมืด แต่รินรู้ว่าเธอกำลังมองอยู่ ริน เธออย่าทำให้มันยาก ถ้าเธอยอมให้ข้าวหอมมาอยู่กับเรา เธอก็จะได้เงินช่วยเหลือประจำเดือน รินนิ่งไปแล้วพูดว่า นี่คือราคาลูกฉัน อย่าพูดเหมือนฉันเป็นคนเลว นายกำลังซื้อชีวิตลูกด้วยเงิน แล้วทำลายชีวิตแม่ของเขาด้วยข่าวลือ นายยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ ว่าตัวเองเป็นอะไร
ถ้าเธอไม่ยอม ดาราเขามีวิธีทำให้เธอไม่มีสิทธิ์เลี้ยงดู คำว่าไม่มีสิทธิ์เหมือนประตูเหล็กปิดดังปัง รินยืนตัวแข็ง ข้าวหอมแอบเปิดประตูมองจากด้านใน ดวงตาเด็กสั่น รินบอกข้าวหอมว่า เข้าไปก่อนนะลูก เด็กพยักหน้าแล้วปิดประตูช้าๆ เขาบอกว่า คิดให้ดีนะริน เราไม่ได้อยากให้เธอลำบาก แต่เธอต้องรู้จักเลือกทางที่สบายที่สุด รินมองหน้าเขานานมาก แล้วพูดเพียงคำเดียวว่า กลับไป เขาเรียกชื่อริน รินย้ำว่า กลับไป พบเดินกลับรถอย่างไม่พอใจ รถคันหรูเคลื่อนออกไปช้าๆ เหมือนตั้งใจให้รินเห็นว่าเขามีทุกอย่างแล้ว คืนนั้นรินนั่งกอดลูกแน่น ข้าวหอมถามเสียงเบาว่า แม่ หนูต้องไปอยู่กับพ่อเหรอ รินน้ำตาคลอแต่พยายามไม่ให้ไหล แล้วบอกว่า ไม่ลูก แม่จะไม่ให้ใครเอาหนูไปง่ายๆ แต่ในใจริน เธอกลัว เธอกลัวว่าเงินกับอำนาจจะบดคนตัวเล็กๆ ให้แหลกได้จริง และพอถึงตรงนี้ รินตัดสินใจทำสิ่งหนึ่ง เธอเริ่มบันทึกทุกอย่าง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาทำให้การบันทึกของรินกลายเป็นกุญแจที่พลิกทั้งเกม
รินไม่ได้มีอุปกรณ์แพง เธอมีแค่โทรศัพท์เครื่องเก่า กับหูฟังที่ไมค์ยังพอใช้ได้ เธอเริ่มอัดเสียงทุกครั้งที่พบหรือดาราติดต่อมา เก็บแชท เก็บเวลา เก็บชื่อคนที่โทรมา เธอไม่ได้ทำเพื่อแก้แค้น เธอทำเพื่อปกป้องลูก ไม่กี่วันต่อมา มีผู้หญิงคนหนึ่งมาหาเธอที่ตลาดใกล้บ้าน แต่งตัวธรรมดา ใส่หมวกปีกกว้าง เหมือนคนไม่อยากให้ใครจำได้ ผู้หญิงคนนั้นถามว่า คุณรินใช่ไหมคะ รินตอบว่า ค่ะ คุณเป็นใคร ผู้หญิงคนนั้นบอกว่า ฉันชื่อเมย์ ฉันเคยทำงานเป็นผู้ช่วยส่วนตัวให้คุณดารา รินหัวใจเต้นแรง แล้วถามว่า คุณมาหาฉันทำไม เมย์เล่าเสียงสั่นว่า ที่โรงแรมของรินมีคนของดาราถูกจ้างไปจัดฉากจริง มีการเตรียมรูป เตรียมเสียง และจ่ายเงินให้พนักงานใหม่ เพื่อพูดตามบท รินกำแก้วน้ำแน่น แล้วถามว่าทำไมคุณถึงรู้ เมย์ตอบว่า เพราะฉันเป็นคนโอนเงินให้ตามคำสั่ง คำสารภาพนั้นทำให้รินชาหน้า แต่เมย์รีบพูดต่อว่า ฉันไม่ได้อยากทำ แต่ตอนนั้นฉันต้องทำงาน ฉันมีหนี้ แล้วคุณดาราเขาคุมทุกอย่าง รินถามว่า แล้วคุณมาบอกฉันตอนนี้ทำไม เมย์เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนตอบว่า เพราะฉันได้ยินเขาคุยกันเรื่องข้าวหอม เขาไม่ได้อยากเลี้ยงเด็กจริง ๆ เขาอยากให้เด็กไปออกงาน ไปถ่ายรูป ไปให้สัมภาษณ์ แล้วพอหมดประโยชน์ก็โยนกลับมา รินน้ำตาร้อน แล้วพูดว่า เขาทำกับเด็กได้ยังไง เมย์จับมือริน แล้วบอกว่า คุณริน ฉันช่วยคุณได้ แต่คุณต้องระวัง คุณดาราเขามีความลับอีกเรื่องที่ถ้าแตกทุกอย่างจะเปลี่ยน
รินชะงักถามว่าความลับอะไร เธอบอกว่าเขาแอบมีคนอื่น และฉันได้ยินแผนเรื่องประกันชีวิตของคุณภพ รินเหมือนถูกฟ้าผ่าถามว่าประกัน เธอบอกว่าเขาพูดเรื่องวงเงิน เรื่องเอกสาร เรื่องทำให้มันดูเหมือนอุบัติเหตุ ฉันกลัวมาก รินตัวเย็น เธอไม่ได้สงสารภพในฐานะอดีตสามี แต่เธอรู้ว่าถ้าเรื่องนี้จริง มันอันตราย และมันอาจลากลูกเธอเข้าไปด้วย เธอบอกว่าคุณริน ถ้าคุณอยากสู้ คุณต้องมีหลักฐานที่ชัดกว่านี้ ไม่ใช่แค่คำพูดฉัน รินพยักหน้า เธอรู้ว่าเกมนี้ต้องเล่นด้วยความจริงเท่านั้น นี่คือจุดที่รินเริ่มวางแผนกลับ แบบคนที่ไม่มีอะไรจะเสีย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาทำให้รินต้องเข้าใกล้ศัตรูมากที่สุด ทั้งที่หัวใจสั่นทุกก้าว รินติดต่อภพกลับไป เธอทำเสียงอ่อนลงเหมือนยอมแพ้ รินพูดว่า ภพ เราขอคุยกันดีๆได้ไหม เรื่องข้าวหอม ภพบอกว่าได้สิริน เธอคิดได้แล้วใช่ไหม รินเกลือนความรู้สึกไม่ดีและพูดว่า เจอกันที่คาเฟ่แถวสำนักงานมูลนิธิของดาราได้ไหม เราไม่อยากให้ลูกได้ยิน ภพตกลงทันที วันนัด รินแต่งตัวเรียบง่าย และพกโทรศัพท์ไว้ เปิดบันทึกเสียงไว้ตลอด ดารามาถึงพร้อมภพ เธอสวยแบบคนที่รู้ว่าตัวเองชนะอยู่แล้ว แววตาเหมือนมองคนต่ำกว่า แต่ปากยิ้มหวาน ดาราพูดว่า ดีใจนะคะคุณริน ที่คุณคิดถึงอนาคตลูก รินพูดว่า ฉันอยากรู้ข้อตกลงให้ชัด ถ้าข้าวหอมไปอยู่กับคุณ ฉันจะได้เจอเขาเมื่อไหร่ ดาราบอกว่า แน่นอน เธอเจอได้ เราไม่ได้กันเธอออกไป ดาราพูดต่อว่า แต่ต้องเป็นเวลาที่เหมาะสมค่ะ เพราะเราจะพาข้าวหอมไปออกกิจกรรมบ่อย เด็กต้องปรับตัว รินถามว่า แล้วเรื่องค่าใช้จ่าย คุณจะช่วยยังไง
ดาราบอกว่าเราจะให้เงินสนับสนุนรายเดือน และช่วยเรื่องโรงเรียน รินถามว่าแลกกับอะไรคะ ดาราบอกว่าแลกกับการที่คุณรินอย่าสร้างปัญหา อย่าไปพูดอะไรให้ใครเข้าใจผิด และช่วยเซ็นเอกสารบางอย่าง รินใจเต้นแรงแล้วถามว่าเอกสารอะไร ดาราบอกว่าเอกสารยินยอมให้ข้าวหอมมาอยู่กับเราเป็นหลัก รินถามว่าแล้วเรื่องงานฉันคุณช่วยได้ไหม ดาราบอกว่าช่วยได้ค่ะ ถ้าคุณรู้จักวางตัว รินจ้องตาแล้วพูดว่า หมายถึงเรื่องที่ทำให้ฉันถูกขอให้ออกไปจากงานเดิม คุณก็ทำได้ใช่ไหมคะ ดาราหัวเราะเบาแล้วพูดว่า คุณริน คุณคิดมากไปค่ะ บางทีคุณอาจพลาดเอง รินพยักหน้าเหมือนยอมแล้วพูดว่า ค่ะ บางทีฉันพลาดเอง โทรศัพท์ในกระเป๋าเสื้อกำลังเก็บทุกคำพูดทุกจังหวะ โดยเฉพาะคำว่า ช่วยได้ค่ะ ถ้าคุณรู้จักวางตัว รินพูดว่า ขอเวลาฉันคิด 3 วันนะคะ เรื่องเซ็นเอกสาร ดาราบอกว่า ได้ค่ะ แต่ขอให้คิดเร็วๆนะคะ เด็กกำลังจะมีงานออกสื่อ
รินเดินออกจากร้านด้วยหัวใจเต้นแรง เพราะเธอรู้ว่าเธอเพิ่งเดินเข้าไปในกรงเสือ แล้วเดินออกมาได้แค่ชั่วคราว และในคืนเดียวกันนั้น แม่ส่งข้อความมาหาเธอว่า พรุ่งนี้คุณดาราจะไปเจอผู้ชายคนนั้นที่คอนโด ถ้าคุณอยากได้หลักฐานต้องรีบ รินอ่านแล้วมือชา ผู้ชายคนนั้นคือชู้ที่เมย์พูดถึง และนี่คือจุดเปลี่ยนที่แท้จริง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาทำให้รินต้องทำในสิ่งที่เธอไม่เคยคิดว่าจะทำ เข้าไปอยู่ใกล้ความลับของคนรวย รินไม่ได้บุกไปแบบบ้าบิ้น เธอใช้ความจริงอย่างคนทำงานบริการที่ช่างสังเกต เธอรู้ว่าอาคารคอนโดหรูต้องใช้บัตรผ่าน เธอไม่มี เมย์จึงเป็นคนช่วย เมย์ส่งรูปบัตรผู้ช่วยเก่าให้รินดู แล้วบอกว่า พรุ่งนี้ฉันจะเอาบัตรเข้าออกเก่ามาให้ มันยังใช้ผ่านประตูด้านบริการได้บางช่วง เพราะระบบยังไม่อัปเดต รินลังเล มันเสี่ยงเกินไป เมย์บอกว่า เสี่ยงค่ะ แต่ถ้าไม่ทำ คุณจะเสียลูกแน่ ๆ และคุณพบก็อาจเจอเรื่องใหญ่ คืนนั้นรินนอนไม่หลับ เธอมองหน้าลูกที่หลับอยู่แล้วใจสั่น เธอไม่ได้อยากยุ่งกับความลับใคร แต่คนพวกนั้นลากเธอเข้ามาแล้ว วันถัดมา รินฝากข้าวหอมไว้กับป้าข้างห้อง บอกว่าจะไปสัมภาษณ์งาน เธอใส่ชุดเรียบๆ ถือถุงเอกสารเหมือนคนไปทำธุระ เมย์รออยู่หน้าร้านสะดวกซื้อใกล้คอนโด ยื่นบัตรให้ แล้วบอกว่า เข้าไปแล้ว อย่าให้ใครเห็นหน้าเยอะนะคะ รินบอกว่า ฉันจะทำเท่าที่จำเป็น เธอเข้าไปทางประตูบริการ ผ่านได้จริง เธอขึ้นลิฟต์บริการไปชั้นที่เมย์บอก แล้วไปยืนในโถงทางเดินที่มีกล้องวงจรปิด รินรู้ว่ากล้องคือปัญหา เมย์จึงส่งอีกข้อความว่า เดินชิดผนังด้านซ้าย มุมกล้องไม่เห็นหน้าเต็ม เธอทำตาม หัวใจเต้นดังจนเหมือนคนอื่นจะได้ยิน เธอไปถึงหน้าห้องหนึ่งที่เมย์บอกว่า เป็นห้องที่ดารามักจะใช้เป็นที่นัดพบ รินไม่ได้เข้าไป เธอแค่ยืนใกล้ๆ พอจะได้ยินเสียงผ่านประตู ไม่นาน เสียงรองเท้าส้นสูงเดินมา ดารามาถึงจริง ๆ เธอหัวเราะเบาๆ แล้วเคาะประตู ประตูเปิด ผู้ชายคนหนึ่งพูดว่า คิดถึงจัง ดาราพูดว่า
เบาๆ เดี๋ยวคนรู้ เสียงในห้องคุยกันเรื่องของแพง เรื่องทริปต่างประเทศ แล้วจู่ๆ ดาราพูดประโยคที่ทำให้รินตัวแข็ง ดาราพูดว่า เรื่องประกันพร้อมแล้วใช่ไหม เอกสารที่ให้เขาเซ็น ฉันทำให้เหมือนเป็นเอกสารงานมูลนิธิ เขาไม่อ่านหรอก ผู้ชายพูดว่า แล้วถ้าเขารู้ล่ะ ดาราพูดว่า เขาจะรู้ได้ยังไง เขาน่ะมัวแต่ฝันว่าจะได้เป็นคนสำคัญ ผู้ชายถามว่า แล้วเมียเก่าล่ะ รินใช่ไหม เธอจะยอมให้ลูกไปง่ายๆหรอ
ไม่ยอมก็ต้องยอม ฉันทำให้เธอไม่มีงานแล้ว ต่อไปก็ทำให้เธอไม่มีความน่าเชื่อถือ แม่แบบนั้นใครจะให้เลี้ยงลูก รินมือสั่นน้ำตาคลอ ไม่ใช่เพราะสงสารตัวเองอย่างเดียว แต่เพราะโลกมันยุติธรรมจนปวดข้างใน และในวินาทีนั้นเอง โทรศัพท์รินสั่นเพราะมีสายเข้า หน้าจอขึ้นชื่อ ป้าข้างห้อง รินตกใจรีบกดปิดเสียง แต่ช้าไป เสียงสั่นเล็กๆ ดังลอดออกมา ในห้องเงียบลงทันที เมื่อกี้ได้ยินไหม เหมือนเสียงอะไร เหมือนโทรศัพท์ รินแทบหยุดหายใจ เธอถอยหลังช้าๆ แต่พื้นทางเดินมีถุงขยะเล็กๆ วางอยู่ เธอเหยียบโดนพลาสติกดังกรอบแกรบ ประตูห้องเปิดพรวด ดาราโผล่ออกมา ตาคมกริบกวาดมองทางเดิน รินรีบก้มหน้า ทำเป็นพนักงานทำความสะอาดที่ถือถุงเอกสาร ขอโทษค่ะ มาส่งเอกสารให้ห้องข้างๆ ค่ะ ดารามองตั้งแต่หัวจดเท้า เหมือนจะจำได้ แต่รินก้มต่ำไม่ให้เห็นหน้าเต็ม ส่งเอกสารให้ใคร คุณการห้องถัดไปค่ะ รีบไป รินพยักหน้าแล้วเดินต่อไปทั้งที่ขาอ่อน เธอเดินอ้อมมุมตึกแล้วรีบเข้าลิฟต์บริการ กดลงชั้นล่าง มือเย็นจนจับโทรศัพท์แทบไม่อยู่ พอออกมานอกตึก รินทรุดนั่งหลังร้านกาแฟ น้ำตาไหลเงียบๆ เพราะเธอรู้ว่าเธอได้หลักฐานแล้ว แต่เธอก็เพิ่งเอาชีวิตตัวเองเข้าไปเสี่ยง และตอนนี้เกมจะยกระดับ เพราะคนอย่างดาราไม่ยอมปล่อยให้ความลับหลุดแน่แต่คนชั่วไม่มีวันหนีกรรมได้ เพราะรินไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป เมพารินไปพบคุณออน เจ้าหน้าที่ฝ่ายกำกับดูแลของมูลนิธิที่ดาราสังกัด คุณออนเป็นผู้หญิงวัย 50 พูดน้อย แต่สายตาอ่านคนออก รินนั่งตัวตรง เปิดไฟเสียงให้ฟังบางช่วง เธอเลือกช่วงที่พูดเรื่องเอกสารประกัน และช่วงที่พูดถึงการทำให้รินไม่มีงาน กับไม่มีความน่าเชื่อถือ คุณออนฟังเงียบๆจนจบ แล้วพูดเพียงประโยคเดียว เรื่องนี้ใหญ่กว่าที่คิด รินเสียงสั่น ฉันไม่อยากให้ลูกถูกเอาไปใช้ และฉันไม่อยากให้ใครต้องไม่อยู่แล้ว เพราะแผนของคนแบบนี้ คุณออนพยักหน้า คุณทำถูกที่มาหาเจ้าหน้าที่ แต่ต้องทำเป็นขั้นตอน เราต้องปกป้องเด็ก และต้องปกป้องพยาน เมน้ำตาคลอ หนูพร้อมให้ข้อมูลค่ะ แต่หนูกลัว ความกลัวไม่ผิด แต่ถ้าเราเงียบ คนผิดจะยิ่งกล้า รินกำมือแน่น เธอไม่ใช่คนมีเส้น แต่เธอมีความจริง และความจริงกำลังจะมีคนช่วยพยุง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาทำให้ดาราเริ่มดิ้น และยิ่งดิ้นยิ่งเผยตัวเอง
2 วันถัดมา ดาราจัดงานกิจกรรมใหญ่ของมูลนิธิ มีสื่อท้องถิ่นมาทำข่าว พบยืนยิ้มอยู่หน้าเวที พูดเรื่องครอบครัวอบอุ่น เด็กคืออนาคตของชาติ และแน่นอน เขาพยายามพาข้าวหอมมาด้วย พบมาถึงหน้าโรงเรียนข้าวหอมพร้อมรถหรู เขายิ้มให้ครูเวรและบอกว่าเขามารับลูกไปงานกิจกรรม แม่ของเด็กอนุญาตแล้ว ครูเวรมองเอกสารแล้วลังเล เพราะเป็นกระดาษที่ดูเหมือนมีลายเซ็นของริน แต่รินไม่เคยเซ็น โชคดีที่วันนั้นรินมารับลูกเองเร็วเป็นพิเศษ เธอเห็นภาพนั้นพอดี รินเดินเข้าไปด้วยสีหน้าเย็น แล้วถามพบว่าเอาเอกสารอะไรมาด้วย พบชะงัก และบอกว่ารินเซ็นแล้ว รินหยิบกระดาษมาดู ลายเซ็นคล้ายของเธอมาก แต่เธอรู้ว่าไม่ใช่ รินบอกครูว่าเอกสารนี้ไม่ใช่ของเธอ เธอไม่เคยให้ใครรับลูกแทน ครูเวรถอยหนึ่งก้าวและบอกให้คุณพ่อรอตรวจสอบ พบหน้าเสีย และบอกรินว่าอย่าทำให้มันยุ่ง รินมองเขาตรงๆ และบอกว่าคนที่ทำให้มันยุ่ง คือคุณกับเขาไม่ใช่ฉัน พบเริ่มพูดเสียงดัง ถามว่าเธอจะเอายังไง เธอไม่มีงาน ไม่มีเงิน แล้วจะดึงลูกไว้ทำไม รินตอบนิ่งว่า เธออาจไม่มีเงินเท่าเขา แต่เธอมีสิทธิ์ในฐานะแม่ และเธอมีหลักฐานว่าใครกำลังทำอะไรอยู่ พบชะงัก เหมือนถูกสะกิดว่ารินอาจรู้มากกว่าที่คิด และในเย็นวันเดียวกัน คุณออนในฐานะเจ้าหน้าที่มูลนิธิเรียกประชุมด่วน เรื่องความโปร่งใส พร้อมขอให้ดาราชี้แจงเอกสารบางอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับประกันและการเงิน ดารายังยิ้มได้ แต่รอยยิ้มเริ่มแข็ง ดาราบอกคุณออนว่านี่เป็นเรื่องส่วนตัว เธอไม่สะดวกตอบ คุณออนบอกว่าถ้าเกี่ยวข้องกับการใช้ชื่อมูลนิธิเป็นเอกสารให้คนเซ็น มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแล้ว บรรยากาศทั้งห้องเงียบกริบ พบหันมามองดาราเหมือนเพิ่งได้ยินอะไรผิดปกติเป็นครั้งแรก ดาราหันไปจับแขนพบแน่น แล้วบอกให้กลับก่อน เดี๋ยวค่อยคุยกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมา คือจุดที่ความลับเริ่มแตกต่อหน้าคนที่เธอควบคุมมาตลอด คืนนั้นพบกลับบ้านไปถามดาราตรงๆว่า เอกสารอะไรที่ใช้ชื่อมูลนิธิให้เขาเซ็น ดาราทำหน้าสงบ และบอกว่าเป็นเอกสารบริจาค คุณอ่อนเรื่องมาก พบไม่เชื่อเหมือนเดิมแล้ว พบบอกดาราว่าอย่าทำให้เขารู้สึกไม่ดี เขาเซ็นหลายอย่างโดยไม่อ่านเพราะเชื่อเธอ ดาราเดินเข้ามาอาจและบอกว่าเขาคิดมาก พวกเขาเป็นสามีภรรยากัน พบเห็นโทรศัพท์ดาราสว่างขึ้นบนโต๊ะ มีข้อความเด้งจากชื่อผู้ชายคนหนึ่งว่า คืนนี้คิดถึง อยากเจอ พบหน้าเปลี่ยนทันที แล้วถามว่า นี่ใคร
ดารารีบคว้าโทรศัพท์แล้วพูดว่า เพื่อนค่ะทำงานด้วยกัน พบเสียงสั่นแล้วพูดว่า เพื่อนทำไมพูดแบบนั้น ดาราเริ่มไม่พอใจแล้วพูดว่า คุณจะจับผิดอะไรนักหนา ฉันทำทุกอย่างเพื่อคุณ เพื่ออนาคตเรา พบมองเธอเหมือนคนแปลกหน้าแล้วพูดว่า เพื่อฉัน หรือเพื่อเงินประกันที่เธอคุยกับเขา ดาราหน้าซีดวาบแล้วพูดว่า คุณพูดอะไร พบกดเสียงต่ำแล้วพูดว่า ฉันได้ยินแล้ว มีคนส่งเสียงมาให้ฉันฟัง ดารานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนเปลี่ยนสีหน้าเป็นเย็นแล้วพูดว่า ใคร รินใช่ไหม ผู้หญิงคนนั้นทำให้คุณหลงเชื่อ พบถอยแล้วพูดว่า อย่าโยนให้คนอื่น ดารา เธอทำอะไรไว้ ดาราแสยะยิ้มแล้วพูดว่าทำอะไรไว้ก็เรื่องของฉัน คุณจะทำอะไรฉันได้ ในวินาทีนั้น พบเพิ่งเข้าใจว่า เขาไม่ได้แต่งงานกับนางฟ้า เขาแต่งงานกับคนที่เห็นเขาเป็นบันได แต่คนชั่วไม่มีวันหนีกรรมได้ เพราะเมื่อพบเริ่มสงสัย ทุกอย่างก็เริ่มพังเป็นโดมิโน วันถัดมา คุณออนส่งเรื่องให้คณะกรรมการตรวจสอบภายในมูลนิธิ และติดต่อเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาดูเอกสารการเงิน ดาราถูกระงับบทบาทชั่วคราวจากการออกสื่อของมูลนิธิ งานกิจกรรมที่เตรียมไว้ต้องยกเลิก สื่อท้องถิ่นเริ่มได้กลิ่นข่าว มูลนิธิดารังถูกตั้งข้อสงสัยเรื่องเอกสาร คนเริ่มซุบซิบ ดาราเริ่มกดดัน เธอโทรหารินรัวๆ ดาราพูดว่า คุณริน คุณต้องการอะไร รินพูดว่า ฉันต้องการให้คุณหยุดยุ่งกับลูกฉัน และหยุดทำร้ายชีวิตฉันด้วยเรื่องงาน ดาราหัวเราะฝืนแล้วพูดว่า คุณคิดว่าคุณชนะเหรอ คุณเป็นแค่แม่เลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่ง รินพูดว่า แม่เลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่งที่มีหลักฐานว่า ใครใช้ชื่อมูลนิธิทำเอกสารให้คนเซ็นโดยไม่รู้ และใครพูดเรื่องประกันเหมือนพูดเรื่องของเล่น ปลายสายเงียบไป2 วินาที ก่อนดาราพูดเสียงต่ำว่า คุณอย่ามั่นใจเกินไปนะคะ ระวังลูกคุณ รินพูดว่า คุณดารา ฉันกำลังบันทึกเสียงอยู่ และฉันจะส่งให้เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลทั้งหมด ดาราพูดว่า ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น รินพูดว่า งั้นก็หยุดค่ะ รินวางสาย มือสั่น แต่ใจกลับนิ่งขึ้นเรื่อยๆ เพราะเธอรู้ว่าดารากำลังจนมุม และเมื่อคนแบบนั้นจนมุม เขามักทำพลาดเอง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมา คือความพลาดที่ทำให้ดาราถูกเปิดโปงแบบไม่มีทางกลับ เย็นวันหนึ่ง เมทอมาหารินเสียงร้อนแล้วพูดว่า คุณริน คุณดารากำลังให้คนไปที่โรงแรมเก่าคุณ เพื่อเอาไฟล์กล้องวงจรปิดช่วงนั้น เขาจะลบหลักฐาน รินใจหายแล้วพูดว่าทำได้ด้วยเหรอ เมพูดว่า เขามีคนรู้จัก เขากำลังพยายามทำให้ทุกอย่างหายไป
รินสูดลมหายใจลึก แล้วนึกถึงสิ่งหนึ่ง เธอเคยทำงานที่นั่น เธอรู้ว่ากล้องวงจรปิดสำรองไว้ที่ไหน แล้วรู้ว่ามีระบบเก็บสำรองอัตโนมัติ ที่ผู้จัดการไอทีเคยเล่าให้ฟัง รินรีบติดต่อผู้จัดการไอทีเก่าผ่านเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง เธอไม่ได้พูดเรื่องใหญ่โต แค่บอกว่ามีการตรวจสอบภายใน ขอให้ช่วยรักษาข้อมูลตามระเบียบ ผู้จัดการไอทีเป็นคนตรง เขาตอบสั้นๆ เข้าใจ เดี๋ยวทำตามขั้นตอน คืนนั้นเอง คุณออนส่งข้อความมาหาเธอ ได้รับข้อมูลเพิ่มแล้ว ขอบคุณที่ประสานให้รักษาหลักฐาน รินอ่านข้อความแล้วน้ำตาซึม เธอไม่คิดว่าคนตัวเล็กจะได้ยินคำว่า ขอบคุณ จากระบบที่เคยทำให้เธอรู้สึกโดดเดี่ยว
2 สัปดาห์ถัดมา ผลตรวจสอบออกมาเป็นลำดับ หลักฐานจากกล้องวงจรปิด และข้อมูลการโอนเงินเชื่อมโยงไปถึงคนกลางที่รับงานจัดฉาก และมีเส้นทางเงินที่เมย์เคยโอนตามคำสั่ง ดาราถูกถอดจากบทในมูลนิธิอย่างเป็นทางการ ภาพลักษณ์ที่สร้างไว้พังลงในเวลาไม่นาน ภพเองก็ถูกตั้งคำถามในพื้นที่การเมืองที่เขาหวังจะไป เพราะคนเริ่มมองว่าคนใกล้ตัวเขายังจัดการไม่ได้ แล้วจะดูแลใครได้ และที่หนักที่สุด ภพได้รับเอกสารชี้แจงเรื่องประกันที่เขาเคยเซ็น โดยมีรายการที่เขาไม่เคยรู้ว่าตัวเองยินยอมอะไรไว้บ้าง ภพนั่งนิ่งอยู่ในบ้านใหญ่คืนนั้น แล้วพูดกับรินทางโทรศัพท์ด้วยเสียงแหบ ริน ฉันขอโทษ รินเงียบ ไม่ได้สะใจ เธอแค่เหนื่อย ภพพูดว่า ฉันเกือบทำให้ลูกเราอยู่ในมือคนผิด รินพูดว่า คุณทำไปแล้ว ภพ คุณเกือบเอาลูกเราเป็นของประดับ ภพพูดว่า ฉันอยากเจอข้าวหอม ในฐานะพ่อที่ดีจริง ๆ ไม่ใช่เพื่อภาพ รินพูดว่า ถ้าคุณจะเป็นพ่อที่ดี เริ่มจากยอมรับความจริง และหยุดให้ใครใช้ลูกเป็นเครื่องมือ ภพเงียบ แล้วพูดว่า ฉันจะทำ และตรงนั้นเอง ความยุติธรรมเริ่มทำงานแบบที่รินไม่เคยคิดว่าจะได้เห็น ดาราถูกสังคมตั้งคำถามหนักขึ้นเรื่อยๆ คนที่เคยยืนข้างเธอเริ่มถอยห่าง ผู้ชายที่เป็นชู้ก็หายไปเหมือนควัน เพราะไม่อยากพัวพัน วันที่ดาราไปออกงานสังคมอีกครั้งเพื่อกู้ภาพ เธอเดินเข้าห้องจัดเลี้ยงด้วยชุดหรู แต่สายตาคนรอบข้างไม่เหมือนเดิมแล้ว เสียงซุบซิบดังตามหลัง นั่นไง คนที่มีข่าวเอกสาร เห็นว่าเคยทำให้แม่เด็กตกงาน เด็กคนนั้นน่าสงสาร ดารายิ้มค้าง เหมือนใส่หน้ากากที่เริ่มหนักเกินจะยกสุดท้าย เธอถูกขอให้ออกไปจากงานแบบสุภาพที่สุด แต่สำหรับคนที่เคยถูกเชิญขึ้นเวทีตลอด มันคือการตกจากบัลลังก์ต่อหน้าคนทั้งห้อง
รินไม่ได้อยู่ตรงนั้น แต่เธอได้ยินข่าวจากเมย์และเธอนั่งเงียบอยู่ในห้องเช่าเล็กๆ มองลูกทำการบ้าน ลูกถามว่า แม่ วันนี้แม่ยิ้มได้แล้วหรอ รินตอบว่า แม่แค่โล่งขึ้นนิดหน่อย ลูกถามว่า โล่งเรื่องอะไร รินตอบว่า โล่งที่ไม่มีใครเอาหนูไปใช้ เพื่อให้ตบเองดูดีอีกแล้วข้าวหอมพยักหน้าเหมือนเข้าใจครึ่ง ไม่เข้าใจครึ่ง แล้วก้มทำการบ้านต่อ รินมองภาพนั้นแล้วน้ำตาคลอ เธอผ่านการถูกทำให้ตกงาน ถูกคนไม่เชื่อ ถูกเหยียบซ้ำด้วยคำพูดดูถูก และเกือบเสียลูกไปให้เกมของคนมีอำนาจ แต่สุดท้ายสิ่งที่ช่วยเธอไม่ใช่เงิน ไม่ใช่เส้นสาย มันคือความจริงที่เธอเก็บไว้ และความกล้าที่ไม่ยอมให้ความอยุติธรรมกลืนลูกของเธอ ก่อนจบเรื่องนี้ รินพูดกับเมย์ในวันที่ทุกอย่างเริ่มคลี่คลาย เมย์ถามเสียงเบาว่า คุณริน คุณไม่รู้สึกอยากเอาคืนแรงๆหรอคะ รินส่ายหน้าแล้วพูดว่า ฉันแค่อยากให้มันหยุด และอยากให้ลูกฉันโตขึ้นมาโดยรู้ว่า คนดีอาจเหนื่อย แต่ไม่ได้แพ้เสมอไป
เมย์ยิ้มทั้งน้ำตาแล้วพูดว่า หนูดีใจที่เลือกมาบอกคุณ รินตอบว่า ขอบคุณที่เลือกความถูกต้อง ถึงจะช้าแต่มันยังทัน และข้อคิดที่รินได้มันชัดจนเธอจำขึ้นใจ คนบางคนสร้างภาพลักษณ์สวยหรูเพื่อหลอกโลก แต่ความจริงไม่เคยหายไปไหน คนตัวเล็กอาจไม่มีอำนาจ แต่ถ้าเก็บสติ เก็บหลักฐาน และยืนหยัด ความยุติธรรมก็มีทางเดินของมัน และที่สำคัญที่สุด เด็กหนึ่งคนไม่ควรถูกใช้เป็นเครื่องมือของใครทั้งนั้น ถ้าความจริงถูกเก็บไว้ดีพอ วันหนึ่งมันจะพูดแทนเราเอง ดังพอจนคนที่เคยทำให้เรารู้สึกต่ำ ต้องก้มหน้ารับผลของสิ่งที่ตัวเองทำ